สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกๆคนนะครับผม เปิดโมเดลกลับมาคำว่า DonnyXseed เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เปิดตัวสุดยอดไอเทมลับที่สาวกไอมดแดงต้องมีข้าวโพดอบกรอบตราโอเดงย่ารสคาราเมลรุ่นพิเศษมาพร้อมกับโมเดลฟิกเกอร์มาร์คไรเดอร์หมายเลข1หมายเลข2ลิขสิทธิ์แท้จากประเทศญี่ปุ่น มาพร้อมกับการ์ด super rare ในตำนาน และของแถมสุดพิเศษ รุ่นใหม่ล่าสุดเพื่อแฟนๆโอเดงย่ามดแดงตัวจริงเท่านั้น ตอนนี้นะที่เป็นกระแสกันแบบว่าเปิดกันตุ้มตามตุ้มตามนะฮะดีใจผิดหวังเสียใจ มีหมดครบทุกรสนะฮะสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของ Mask Rider นะครับผม วันนี้มีโมเดลของทางโอเดงย่านะครับ เป็นโอเดงย่า figure model ฮะ Mask Rider บัตรลิขสิทธิ์แท้โดยตรงเลย ก็จะมีสีพิเศษก็คือสี gold กับสี silver ของจริงนะจะเป็นยังไง อย่าเชื่อถ้าคุณยังไม่ได้สั่ง 2 กล่องมาลุ้นกันนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วข้างในเป็นอย่างนี้มา 2 แบบ No 1 No 2แต่ไม่รู้ว่าข้างในนี่จะเป็น No 1หรือ No 2นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอแกะดูพร้อมๆกันก่อนนะ หรือจะได้สีพิเศษนะครับ Secret Golden นะครับผมก็เป็นสีทองนะครับ มีแค่ 100 ชิ้นในโลกเท่านั้นนะฮะ ส่วนอันที่ 2 ก็เป็น Secret Silver Mask Rider Bus นะครับ เป็นรุ่น Limited Edition ผลิตเพียง 200 ชิ้นเท่านั้น ก็รอดูว่าจะได้ Gold หรือสี Silver หรือว่าเป็นแบบธรรมดานะฮะ No 1 No 2 ยังไงก็เดี๋ยวรอดูพร้อมๆกัน มาดู ช็อกกา เราเห็นเพื่อนๆแกะกันในกลุ่มนะในเพจนะครับ เยอะแยะมากมายเราก็ ต้องอยากแกะบ้าง เดี๋ยวมันจะไม่ทันกระแสเขานะครับ ตอนนี้กำลังมาดังมากเลย โอ้โห สวยมาก ดูสิ แพ็คออกมาดีมากนะซีลมาอย่างดีเลยนะฮะ ดูฮะเป็นการซีลแน่นมากดีมากแล้วกล่องออกแบบสวยมากนี่คือหน้ากล่องนะครับ นี่คือหน้ากล่องนะ สวยจริง ๆสำหรับคนที่เป็นแฟนของไอ้มดแดงเลยนะครับ นี่เห็นไหมข้างๆด้านหลังเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังมีบอกเลยนะครับ super rare นะครับ เป็น Golden Bus นะครับ100 ชิ้นเท่านั้น แล้วก็เป็น Secret นะครับผมเป็น Silver สีเงินนั่นแหละนะครับ เป็น 200 ชิ้นเท่านั้นนะฮะแล้วก็จะมี Mask Rider V1 Mask Rider V2 นะฮะ แตกต่างกันแค่ตรงสีเขียวกับสีดำตรงนี้นะครับผม ไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเราจะได้เป็น Secret Gold Silver หรือ V1 V2 นะฮะ นี่นี่นี่ผมเห็นตรงนี้ด้วยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้สติกเกอร์ฮะ เป็นสติกเกอร์ทองนะครับผมเป็นลิขสิทธิ์แท้แน่นอน 100%เลยนะครับ ข้างในจะบรรจุไปด้วยโมเดลฟิกเกอร์ Mask Rider 1 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ขนม 1 ซองนะครับ แล้วก็การ์ดทั้งหมด 2 ใบ ดูซิว่า DonnyXseed จะได้อะไร วันนี้มี 2 กล่องให้ดูกันนะฮะ <laughs> เปิดมาต้องดมกลิ่นก่อน อุ้ยกลิ่นของใหม่นี่มันแบบว่ามันทำให้รู้สึกแบบ กระตุ้นความอยากได้จริงๆเลยนะโอ้ โอ้ อันนี้คือ V2 ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ แต่ว่าก็คือสำหรับไว้สะสมอ่ะ คนที่ชอบสะสมพวกโมเดลอ่ะเดี๋ยวข้างในมีอะไรมั่ง มีขนมหนึ่งซอง การ์ด เดี๋ยวมาลุ้นการ์ดกันว่าเป็นการ์ดอะไรนะฮะนี่ตอนนี้เริ่มมีเป็นโมเดลมาแล้วนะ มีของแถมแบบเอ้ยน่าสนใจนะครับ อันนี้เก็บไว้อนาคตข้างหน้านี่คือ โอ้โห ของ rare จริง ๆ บอกคำเดียวว่า rare rare มากๆนะฮะ แล้วจะมาเสียใจภายหลังไม่ได้ จะมาเสียใจภายหลังไม่ได้นะ มันสามารถแกะได้ไหมอ่ะ แล้วหนวดมันไปไหนอ่ะสมาดูช็อกคาหาหนวดไม่เจอ <laughs> หาหนวดตรงนี้ไม่เจออะทำยังไงดี มันอยู่ข้างในเนี่ย ผมว่าข้างในต้องมีอะไรแล้วแกะตรงไหนอ่ะ อ๋อ โง่ตั้งนานนี่ ตรงหน้าอกตรงนี้เปิดได้ที่ผมเพิ่งมาเห็นนี่ เปิดปุ๊บ นี่ หนวดเขาซ่อนอยู่ข้างในนี้นะฮะ นี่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 หนวดไม่ได้หนวดดิ ไอหงอนไก่ของเขาเนี่ย <laughs> นี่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 เติมเสาแล้วเติมเสาแล้ว นี่ครับผมเรียบร้อยนะฮะสำหรับ V2 นะครับ นี่ตัว Mask Rider Bus V2 นะครับ ตัวขนาดไม่ได้ใหญ่มากฮะก็ถือว่าเป็นโมเดลที่น่าสะสมสำหรับคนที่ชื่นชอบไอ้มดแดงนะครับ แล้วก็ Mask Rider นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่สวยบอกเลยสวยจริงแล้วก็พัสดุดีมากนะ ดีจริงๆ ของสะสมดีๆ อย่างหนึ่งเลยแหละนะฮะอนาคตข้างหน้านี่คือบอกว่าคำเดียวเลยว่าเป็นของทางโอเดงย่าทำขึ้นมานะ ข้างล่างมีนี่เป็นตาโอเดงย่าด้วยเห็นปะใบพัดโอเดงย่านะครับผมแล้วก็จะมีเขียนว่า Mask Rider แล้วก็มีเป็นคำว่าทางลิขสิทธิ์ผลิตที่ไหนยังไงยังไง Limited Edition มีกี่ชิ้นทั่วโลกอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ที่เราจะเก็บได้เลยนะครับ มีจำนวนจำกัดทำออกมานะครับผมก็ไปตามซื้อกันได้กล่องแรกผ่านไป เดี๋ยวมาดูการ์ดที่ได้คู่กันมาก่อน เราได้การ์ดคู่กันมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน พิเศษหรือเปล่าแบบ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 เฮ้ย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 ปึ๊บปึ๊บอ้าวทองอะอ๋อมันมีทองให้อยู่แล้ว <laughs> นะโอ้โหเป็นทองให้อย่างนี้ทุกอันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นการ์ดแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหน rare ไม่ rare ดูไม่เป็นเหมือนกันนะฮะการ์ดนะ อันต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งกล่องดีกว่าว่าเราจะได้สีพิเศษบ้างหรือเปล่านะฮะเรามีมา2กล่องให้ได้ลุ้นกัน2กล่องนะ ก็มาลุ้นกันอีกหนึ่งกล่องดีกว่า คือหน้ากล่องอ่ะเหมือนกันนะจะไม่ได้มีแยกว่าเอ๊ะเป็นหน้า V1 หน้า V2 นะครับผมนี่มาแล้วเหมือนกันเป๊ะนะครับผมด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเลยลุ้นแค่ข้างในอย่างเดียวว่าเราจะได้เป็นตัวไหนเท่านั้น V1 V2 หรือเป็นตัว Secret Gold Silver อ่ะดมกินก่อน ชื่นใจ เฮ้ย โอ้โห ได้มาคู่กันเลยนะ ก็เป็นของ V1 เหมือนหน้ากล่องเลยอันนี้เหมือนหน้ากล่องเลยนะฮะตัวนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ V1 นะครับ ดูดิขนาดวางฝ่ามือหน้าผมอ่ะเอาลองวัดขนาดดูนะฮะไม่ได้ใหญ่มากเลยนะครับ สวยงามพอดีกับการสะสมเป็นโมเดลเลยใส่หนวดก่อนใส่หนวดก่อนเขาจะมีที่ใส่หนวดอยู่ตรงหน้าอกนะฮะช่องเก็บของเอาไว้เก็บซ่อนเงินได้นะครับผมพอใส่เสาสัญญาณปุ๊บก็จะเป็นไอ้มดแดง V1 เลยนะครับผม Mask Rider V1 มาแล้วนะฮะ V1 V2 มาแล้วจ้า นี่ V1 V2 นะครับใครที่สนใจอยากจะได้ไปสะสม อยากจะเก็บสะสม ไปสั่งซื้อได้แล้วเด้อตอนนี้มีขายแล้ว เรามาดูการ์ดของ V1 กันนะฮะว่าจะได้การ์ดแบบไหนนะครับผมก็เพื่อนๆที่รู้ว่าใบไหน rare หรือว่าใบไหนหายากก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันว่า ผมได้ใบ rare หรือเปล่านะฮะว่าการ์ดที่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องการ์ดสักเท่าไหร่1 2โอ้ นี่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 ผมได้2ใบนี้ครับ ใครที่อยากจะสะสมโมเดล Mask Rider นะครับ V1 V2 ตอนนี้ก็มีให้สะสมกันแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งของสะสมแห่งปีนี้นะฮะสำหรับคนที่ชอบการ์ตูนเรื่อง Mask Rider มีสีพิเศษด้วยนะ สี gold สี silver แต่เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกับ DonnyXseed ด้วยนะครับผม แล้ว DonnyXseed จะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนได้ชมกันอีกไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะ เอาไปถึง 100,000 sub กันเลยดีกว่านะ คอนเทนต์มีหลากหลายแนว เลือกดูกันที่แบบชอบกันเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับผมสามาดูชกกา